สวัสดีค่ะ ช่วงกักตัวนะคะ จะกินมะม่วงไม่มีมีด เพราะว่า ทางโรงแรมเขาไม่ให้เอามีดเข้ามาในโรงแรมเขากลัวเราฆ่าตัวตายแน่เลย เพราะว่ากักตัว 14 วันแล้วมันเครียดแล้วเจออาหารอย่างนี้ อาหารแบบนี้คืออาหารนะคะ กินไม่หมด เพราะว่ากินไม่ได้ มันไม่ใช่รสชาติของเราอะ <laughs> มีดไม่มีค่ะ อาจจะกินมะม่วง โชคดี มีช้อน ทำได้แล้ว และไอ้ตกพริกป่นแม่ทำให้ช่วงกักตัว อร่อย มะปราง อืม อืม อืม